canonda คือเป็นประเทศที่เปิดรับคนต่างชาตินะสวัสดิการรักษาหรือว่าคลอดลูกค่าเล่าเรียนให้
ชอบอะไรในแวนคูเวอร์ครับ
ว่ามัน chill ดีครับ slow life ดี คนไม่ได้มามาจัดกันว่าคุณจะมีอาชีพอะไร
ชอบ เยอะหลายอย่างเหมือนกันนะแบบว่าก็ทั้งอากาศ แล้วก็ผู้คน
นักชก ยู เอฟ ซี ไทย
ใช่
ที่มา train ที่นี่ ถ้าให้อยู่ต่อนี้อยู่เลยไหม
ก็อยู่ค่ะชอบชอบชอบที่นี่ค่ะ
คือ พวก homeless พวกที่ไร้บ้านอยู่แล้วหรอกอันนี้แค่นั้นแหละแค่นั้น
วันนี้ผมจะพาแฟน YouTube นะครับ มาดู งานคนไทยในแคนาดา ต้องเรียกว่าอะไรอ่ะ งานอาหารไทยนะฮะในแคนาดา นี่คือบรรยากาศในงานนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเดินดูรอบๆก่อนนะครับว่ามีร้านอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เท่าที่ดูนะจะมีคนไทย ครึ่งๆหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันก็ขอมอบเวทีนี้ให้กับคุณต้อมไกรวิทย์นะครับ
ชมสวนก็เด็ดดอกลำดวน เสียบให้ด้วยสิ ใจ ทีมหนูปานั่นเชียน
อยู่มา สิบเอ็ด ปีแล้วค่ะ
โอ้
อยู่ที่ไหน
อยู่ที่นี่ สิบเอ็ด ปี
สิบเอ็ดปีนานมากครับ ครับ ขอบคุณครับ
หมายถึง
อันนี้ของไทเลอร์
โอ้โห เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ โอ้ ของทะเล อยากกินมั่งเลยเหรอ
ใส่ในน้ำเดียวมันจะได้ละลาย
แต่แซลมอนดองมันอาจจะเผ็ดนะไทเลอร์
แต่ว่ายังไม่จ่ายได้ได้แบบนี้
อืม
อร่อยแต่เผ็ดอ่ะ นุ่มมากอะนุ่มเหมือนเจลลี่เลย นุ่มยิ่งกว่าป๊าป๊าแบบมีทำอีกอะ
โห พอมันดองแล้วมันจะนุ่ม
ไม่เคยทำ
พอมันดองแล้วมันจะนุ่มกว่าปกติใช่ไหม กลิ่นแบบ ปลาร้าแท้ๆเลยอ่ะ ในไทเลอร์ดมดิ อืมน้ำลายไหลเลยอ่ะ อืม
I work at also salon. No, I'm kidding. She owns a salon because
มาอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้วครับ
มาตั้งแต่ปี สองพันสิบ ก็สิบ สิบสี่ปีแล้วครับ ตอนแรกแฟนมาอยู่นี่แล้วก็มา เขามาได้ พี อาร์ ก่อน ผมเลยตามมา แล้วก็ค่อยมา แต่งงานอะไรกันที่นี่ แล้วก็มาปักหลักปักฐานอย่างเงี้ยก็เลยมา มีครอบครัวมีอะไรอยู่นี่แล้วตอนนี้ก่อนมานี่ทำงานเรือสำราญกัน ครับผมกับแฟนนี่ทำงานเรือสำราญเรือสำราญมาจอดที่เมืองแวนคูเวอร์เนี่ยใกล้ๆเนี่ย ก็เลยเห็นเมืองแวนคูเวอร์มันมันน่าอยู่อะไรยังไงก็เลย แฟนเป็นคนตัดสินใจให้หางานก่อนก็เลยได้มาอยู่ก่อนแล้วก็ค่อยตามกันมา
ชอบอะไรในแคนาดา
เป็นประเทศที่เขาเปิดรับคนต่างชาตินะ เขา welcome มากๆ อย่างคนเอเชียเอเชียมาเนี่ยเขาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือให้ให้เอ่อ benefit หรือว่าเขาให้สวัสดิการไม่ว่าจะเป็น รักษาโรคหรือว่าคลอดลูกค่าเล่าเรียนให้ลูกให้อะไรเนี่ยเขาให้หมดแล้วเขาให้ให้ให้เยอะกว่าที่อื่นเลย ปัจจุบันนี้ทำบริษัท ดูแลเรื่องทำความสะอาดโรงแรมพวกนี้เป็นเป็นพวกโรงแรมพวก Airbnb อะไรอย่างเงี้ยผมจะรับรับทำความสะอาดให้เขาแล้วก็ มีเช็คอินเช็คเอาท์กี่ห้องกี่อะไรผมก็จะมีพนักงานของผมไปทำ
มาอยู่แคนาดาได้กี่ปีแล้วครับ
มาอยู่ที่นี่ได้ตั้งแต่ สองพันสิบสาม ครับ
ไม่เคยเจอกันเหรอ
สิบเอ็ด ปี ก็มาเป็นนักเรียนเพราะว่าเป็นทางเดียวที่มาได้ แต่จริงๆก็คืออยากมาหางานทำอยากมาอยู่ ที่นี่ ตอนนี้เป็นเชฟอยู่ที่ร้านอาหารกินข้าวสองครับแวนคูเวอร์
ชอบอะไรในแวนคูเวอร์ครับ
ว่ามันชิลดีครับ slow life ดีแล้วก็
เสื้อคาราบาว
ผมว่าที่นี่มันดีตรงที่ทุกคนไม่ได้มา มาจัดกันว่าคุณจะมีอาชีพอะไร คือแค่คุณมีงานทำ ก็ ทุกคนก็เท่าเทียมกัน อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมชอบความเท่าเทียมที่นี่ดี อยู่แล้วก็สบาย
ตั้งแต่เพลงแรกแล้ว
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอสัมภาษณ์หน่อยนะครับ เอ่อพี่มาอยู่ที่นี่ได้กี่ปีแล้วครับ
ผมมาตั้งแต่ สองพันหก
สิบแปด ปีนะครับ ตอนนั้นมาได้ยังไงครับ
แต่งงานมา ตอนนั้นมาแต่งงานมาเพราะ ex wife อ่ะเขาเขาเป็นแคนาเดียน
ครับ คือไม่ได้ตั้งใจจะมาอยู่แต่ว่ามีแฟนมีคนที่นี่
ใช่
ก็เลยได้มา
ใช่
แล้วชอบอะไรในแคนาดาครับ
สำหรับพี่นะ พี่พี่ชอบทุกอย่างนะหลายอย่างเลยทุกทุกทุกอย่างแต่ อย่างว่านะไม่ชอบอย่างเดียวคือ พวก homeless พวกที่ไร้บ้านเนี่ยแล้วอันนี้แค่นั้นแหละแค่นั้น
คิดถึงไทยไหมครับทุกวันนี้
ตอนนี้เหรอก็คง ไม่คิดถึงใครก็ตอนนี้ก็คิดถึงพี่สาวแหละเพราะตอนตอนนี้ก็แม่เมื่อพ่อก็ไปหมดแล้วไปสอนหมดแล้วก็แค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไรก็คงคิดถึงพี่สาวเป็นห่วงนี่กระเทพนี่นี่นี่
ขอขอสัมภาษณ์หน่อยครับ มาอยู่แคนาดาได้กี่ปีแล้วครับ
ครบสิบปีพอดีครับเดือนที่แล้ว
โอ้สิบปี
ครับผม
นี่มานานแล้วนะครับ อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจมาเมื่อสิบปีที่แล้วครับ
คือตอนแรกที่มาแค่แบบว่ามาเรียนภาษาอังกฤษ แบบมาเขาเรียกอะไรโปรแกรมแบบหกเดือนหกเดือนทำงานหกเดือนเรียนภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้
ครับ
แล้วพอเรียนภาษาอังกฤษครบหกเดือนเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากทำงานในแบบร้านอาหารไทยเราก็เลยบอกว่าตัดสินใจเรียนต่ออย่างอื่น ก็เลยไปเรียนพวกด้านแอนิเมชันดีไซน์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ แล้วปัจจุบันได้ พี อาร์ หรือยังครับเนี่ย
จะได้ citizen แล้วครับ
โอ้ ชอบอะไรที่นี่ครับ
ชอบเหรอ
เยอะหลายอย่างเหมือนกันนะแบบว่าก็ทั้งอากาศ แล้วก็ผู้คนแบบไลฟ์สไตล์ชีวิตก็ ก็แบบว่าสูตรสูตรแบบไลฟ์สไตล์เรามากกว่า
ปัจจุบันทำอาชีพอะไรนะครับ
คือตอนแรกอ่ะเป็น อ่าดีไซเนอร์ครับในในพวกแบบว่าแอนิเมชันโชว์แต่ว่าพวกหลังจากโควิดอ่ะเหมือนตลาดมัน crash แล้วตอนนี้มันไม่มีงาน ตอนนี้ก็เลยผันตัวมาเป็นช่างซ่อมจักรยาน
เราจะได้เข้าไปเจอนักชก ยู เอฟ ซี หญิงของไทยนะครับ พอดีเจอคนไทยที่นี่แล้วเขาจะพาเข้าไปแนะนำอ๋อนี่เป็นนักมวยกันทุกคนเลยใช่ไหมครับ
คนนี้คนนี้คนนี้
ค่ะ
คนนี้เนี่ย ยู เอฟ ซี
Fighter
โอ้
First Thai U F C
First Thai
คนแรกนะ
อันนี้น้องเขาเสื้อไหมพี่
อ๋อ มาแคนาดานานหรือยัง
ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วค่ะหนูซ้อมที่แวนคูเวอร์แล้วก็ต่อยไฟต์ที่แล้ว
อ๋อ แล้วมาด้วยวีซ่าอะไรครับเนี่ย
Training ค่ะ เขามาอ่า train กับค่าย
อ๋อ คือเป็นนักชก ยู เอฟ ซี ไทย
ใช่
ที่มา train ที่นี่
ที่นี่
ที่แวนคูเวอร์แสดงว่าที่นี่ต้องมีดีนะเนี่ย
ค่ะ
แล้วชอบที่นี่ไหมครับ
ชอบมากๆเลยค่ะชอบหมดแล้ว
ถ้าให้อยู่ต่อนี้อยู่เลยไหม
ก็อยู่ค่ะชอบชอบชอบที่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ผมเปลี่ยนชื่อช่องใหม่จากช่างมิมมาอยู่แคนาดาเป็น Mimp Vlog แล้วนะครับ เพื่อให้จำง่ายขึ้น ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดการติดตามวิดีโอใหม่ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับใครที่สนใจสักฝากร้าน Mimp Tattoo Bangkok ด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่อยากเป็นช่างสักอยากเรียนสัก ผมมีคอร์สเรียนออนไลน์ Mimp Tattoo Masterclass เรียนที่ไหนก็ได้บนโลกขอแค่คุณมีอินเทอร์เน็ตนะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ description ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ